ทั้งยาวทั้งยาวนะครับนะ เอาครับ
แต่ผัวให้
ลูกเต้าจะใส่เอาไว้ใส่ลูกเต้าได้กิน
แต่ผัวให้ก็ยาวแล้วเนาะ
เอาลูกเต้าจะใส่จ้องไว้ใส่ลูกเต้าให้กินใส่ตู้เย็นไว้ ทำไรทำหนึ่งไม่ได้กินเลย
ไปเก็บบักของ
เข้าปลาก็ขาวมัด
สวัสดีครับมื้อนี้ก็พบกับพญเดงัวงามช่องเดชาอีสานพาเลาะมื้อนี้ก็ พาพี่น้อง มาทำบุญตักบาตรครับ
เก็บไว้
หลังจากที่เมื่อคืนนี่ก็ได้ไปถ่ายคลิปเกี่ยวกับพิธีการกวนข้าวทิพย์หรือข้าว มธุปายาส ของพุทธศาสนิกชนของชาวบ้านฮ่องไผ่ครับก็ทำตามแบบสูตรโบราณครับพี่น้อง
เอาไม่เอาไม่ท่านจะท้ายว่าหันอ่ะ
ก็ติดตามพญเดมา มื้อนี้ก็สิ
บ่
ทำบุญตักบาตรเทโวแล้วก็
บ่ว่าท่านมา
สิมีการแจกจ่าย
บ่บ่
ข้าวทิพย์ที่กวนเมื่อคืนนี่ครับแจกจ่ายให้กับ
โอ้ย บ่บอกเนาะ
พ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมทำบุญตักบาตรในเช้านี้ครับ
เออ
ว่านี่เลียนออกก่อน วังวังอีออกมานี่ไม่หักเดียวเนี่ย
โอ้
เนี่ย
ย
มันนี่
ทั้งยาวทั้งยาวนะครับนะ เอาครับ
แต่ผัวให้
ลูกเต้าจะใส่เอาไว้ใส่ลูกเต้าได้กิน
แต่ผัวให้ก็ยาวแล้วเนาะ
เอาลูกเต้าจะใส่จ้องไว้ใส่ลูกเต้าให้กินใส่ตู้เย็นไว้ ทำไรทำหนึ่งไม่ได้กินเลย
ไปเก็บบักของก่อน
หน้าบ่เกี้ยงหน้าเข้าปลาก็ขาวมัด
ที่ออกว่าไม่หักกว่า
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็ตักบาตรเทโวกันเนาะค่ะชาวบ้านของไทยเพิ่นสิร่วมใจกัน มาอยู่เส้นหลักเส้นกลางบ้านเนาะค่ะตักบาตรเทโวค่ะ
ยังคอยไปพ้อกันอยู่วัดเราเฮา ไปคิดกันอยู่วัด
เจ้าดีนะไม่พูดถามว่าดีแต่ก็ยากกว่าอยู่ โอ้
อันเดียวกันอันเดียวกัน อันเดียวกันเพิ่นเพิ่นเพิ่นใส่กล้องก็เสือ
พวกให้กรุงเทพไปรถ
คนแมงคำใส่บักพริกดิบ
กล้วยไม่ป้อนจุดจี้ไว้แม่ติป้อนจุดจี้เด้
<laughs> ไปไปใต้ฟังทางนี้ ว่า
คนละครับคนละครับแกครับบ๊ายบาย
ผู้นั่งอยู่ข้างหลังแหม
มันหลายแต่ว่า มือคล้องมือกลองตัวนี้แม่ เอาละครับคลิปนี้พ่อเด็กก็ได้นำเสนอเรื่องเล่าวดีๆแบบวิถีชนบทชาวบ้านเฮาครับทำบุญตักบาตร ตักบาตรเทโวในช่วงออกพรรษาครับมาเอาบุญเอาทานนำกัน ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่เดมแน่เป็นกำลังแรงใจ พ่อเด็กก็ได้สร้างสรรค์คลิปดีๆมาให้พี่ให้น้องได้รับชมคือเก่าล่ะครับสวัสดีครับ